ถ้าจะเอารสชาติยาแบบยาขมน้ำขมแบบยุคก่อนเนี่ยคนรุ่นต่อไปดื่มไม่ได้เหมือนกินกาแฟคือกินเอสเปรสโซ่กับกินคาปูชิโน่มันแตกต่างกัน การที่เราใส่ยาไปตั้งแต่น้ำที่ยังอยู่ในอุณหภูมิปกติแล้วก็ต้มจนเดือดกลับยาจากด้านในสู่ด้านนอกด้านบนสู่ด้านล่างตรงนี้ให้มันตกตาและความร้อนของน้ำมันจะทำให้ตัวยาเนี่ยมันออกรสชาติของมันออกมา ผมประวิทย์ สิทธิพลากรเป็นทายาทรุ่นที่สาม ร้านนี้เปิดขึ้นมาได้จากคุณปู่ตอนแรกไม่ใช่เปิดที่นี่แต่อยู่ที่ทางถนนประมวลสีลมสักพักหนึ่งพอดีได้ข่าวว่าตรงข้ามบางรักจะมีร้านให้มาเซ้ง คุณปู่ก็สนใจเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนจีนอยู่เยอะแล้วก็เป็นจีนชาวกวางตุ้งโดยส่วนใหญ่ตอนที่ย้ายมาน่าจะคือปีสองสี่เจ็ดสี่เลยนะก็ใกล้ๆกับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับอพยพมากับครอบครัวแล้วก็พาคนใน ละแวกบ้านใกล้เคียงมาด้วยฉะนั้นวิธีการยังไงล่ะที่จะดูแลคนเหล่านี้ได้ก็คือการค้าขายเพราะว่าจะได้เงินมาโดยเร็วที่สุดสิ่งที่คุณปู่ทำก็คือการนำเข้าสินค้าต่างๆจากฮ่องกงที่นำเข้ามาก็คือเห็ดหอมผักแห้งปลาหมึกแบบจีนกุนเชียงหาอะไรมาขายได้ลูกค้าต้องการอะไรก็พยายามจะหามาขายซึ่งตอนนั้นก็คือนำเข้าของที่นำเข้ามาเนี่ยก็จะเน้นสำหรับชาวกวางตุ้งก็เลยใช้ชื่อว่าหยั่นวอยุน ยันวยุนเป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักและความสามัคคีต่อมาคุณย่าก็พอจะมีความรู้หรือได้รับเคล็ดลับในการทำน้ำสมุนไพรสำหรับคนจีนมาก็เลยเริ่มทำขายด้วย ซึ่งก็ได้รับความนิยมแต่ในเมื่อจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาควรจะมีชื่ออีกต่างหากออกไปใช่ไหมไม่ได้ใช้ชื่อคำว่าหยั่นวยุนคุณปู่ก็เลยตั้งชื่อว่าฮั่วโถเป็น คุณหมอในสามก๊กซึ่งถ้าภาษาแมนดารินก็คือฮูโต คนจะรู้จักคำว่าฮูโตเยอะกว่า ที่คุณปู่ตั้งชื่อฮั่วโถเพราะว่าคุณปู่มองว่าคนจีนแต้จิ๋วในเมืองไทยเยอะคุณปู่อยากให้คนจีนแต้จิ๋วเข้ามาสนสนใจตรงนี้เลยใช้ชื่อตรงนี้เป็นการเรียกเรียกลูกค้าซึ่งถือว่าเป็นการตลาดที่ดีซึ่งในตอนแรกเรามีก็คือน้ำขมคนที่มาจากจีนในยุคนู้นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกว่าเหลียงชามันเป็นเครื่องดื่มประเภทหนึ่งซึ่งดื่มแล้วจะช่วยดูแลเรื่องอาการร้อนในเหมือนอย่างคนไทยจะมีมะตูม นะมีกระเจี๊ยบมีอะไรเงี้ยใช่ คุณปู่ก็แบบแยกออกมาเลยว่าถ้าอย่างรสขมขมมากๆเนี่ยมันชื่อหว่องโหลกัด หว่องโหลกัดมันเป็นชื่อของคนคนหนึ่งซึ่งเขาคิดในการหาสมุนไพรต่างๆมารวบรวมออกมาแล้วเพื่อแก้อาการร้อนในซึ่งอาการร้อนในของคนจีนก็คือการเสีย balance ในร่างกายรวมๆทั้งหมดจะถูกเรียกรวมว่าร้อนในแต่ถ้าเป็นหมอปัจจุบันก็จะถูกจำแนกเป็นส่วนๆไปยาขมหว่องโลกัสตัวนี้เป็นยามีส่วนประกอบของยาอยู่ประมาณสามสิบหกอย่างเราก็ต้องใช้ใช้เวลาพอสมควรเพื่อคือการที่เราใส่ยาไปตั้งแต่น้ำที่ยังอยู่ในอุณหภูมิปกติแล้วก็ต้มจนเดือดแต่หลังจากที่นั้นเราต้องเคี่ยวยา เพราะว่ามันเป็นยาปริมาณที่เยอะมากถ้าภาษาภาษานี้เขาเรียกว่าเป็นการชงยานะฮะคือพยายามที่จะกลับยาจากด้านในสู่ด้านนอกด้านนอกด้านบนสู่ด้านล่างตรงนี้ให้มันผสมตาและความร้อนของน้ำมันจะทำให้ตัวยาเนี่ยมันออกรสชาติของมันออกมา คุณพ่อเป็นลูกคนที่สองของคุณปู่ก็ช่วยงานมาก็หลังก็เลยแบบสนใจเรื่องยาหาโอกาสที่จะเรียนทางด้านยาแผนโบราณเพิ่มขึ้นจนไปสอบได้วุฒิบัตรอะไรมาจากจากทางกระทรวงเรียบร้อยได้ซึ่งความรู้ตรงนี้ก็เป็นการช่วยให้คุณพ่อเข้าใจเรื่องน้ำขมที่คุณปู่คุณย่ามาขาย ก็มีการปรับยาบางตัว เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าถ้าจะเอารสชาติยาแบบน้ำขมแบบยุคก่อนเนี่ยคนรุ่นต่อไปดื่มไม่ได้แน่ๆนะครับก็เลยปรับแต่ใช้ความรู้ที่รู้ว่ามียาอะไรที่มันใกล้เคียงกับตรงนี้ มาทดแทนได้บ้างเพื่อลดความขมลงเหมือนกับคนที่บางคนชอบรสชาติที่แรงเหมือนกินกาแฟ คือกินเอสเปรสโซ่ กับกินคาปูชิโน่มันแตกต่างกัน ถ้าสูตรเหมือนเดิมนะฮะวิธีการเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเรามีการบรรจุขวดพื้นที่ของร้านเดิมที่อยู่เนี่ยมันไม่พอในการผลิต ผมก็มีการผลิตอีกที่หนึ่งโดยใช้เครื่องจักรสมัยใหม่เครื่องมือสมัยใหม่คือเป็นหม้อต้มความแรงดันต่ำแต่อันนั้นก็ใช้เวลาลดลงเพราะว่ามันใช้ความร้อนที่สูงกว่าได้ ทิศทางของน้ำขมหรือน้ำสมุนไพรเนี่ยผมว่าจริงๆยังอยู่ได้อีกนานถ้าเรายังรักษาคุณภาพด้วยนะครับคือตั้งแต่คุณพ่อพาตัวแค่นี้มาอุ้มมาดีกว่าเรื่องนี้อุ้มมาจนตัวแค่นี้แค่นี้แค่นี้เรียนจบแต่งงานก็พาลูกมาบางคนบอกคุณอาจำผมได้ไหมบอกได้ตอนนี้ผมเป็นหมอคุณแม่พามาดื่มเนี่ยก็ยังดื่มอยู่อย่างวันก่อนยังมีเด็กตัวแค่นี้มาซื้อน้ำขมกินเราก็แปลกใจแล้วก็ถามผมบอกกินตั้งแต่ยังตัวเล็กกว่านี้คุณยายให้กิน ก็คุ้นจนกลายเป็นว่าเออผมผมต้องกินนะ รุ่นต่อไปคือหลานๆที่อยู่ในวงใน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 ครอบครัวเดียวกันเนี่ยเขาก็อยู่ต่างประเทศมุมมองของคนรุ่นหลังเนี่ยเขาก็แตกต่างจากรุ่นเราเยอะผมตอบได้เลยว่าก็คือจบ มีลูกค้าเยอะแยะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณภาพของสินค้าที่เขาได้รับเนี่ยมันดีสำหรับเขาเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เก็บต่อไปนะอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่พยักหน้าครับ